มาถึงในช่วงเบรกที่สามบอกแล้วว่าเนี่ยนะฮะเราจะพาคุณมาเจอในส่วนของแบบว่าไคลแม็กซ์นิดนึงอ่านะฮะของเนยสดปาร์คซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่ไว้ทำอะไรบ้างนะ
ค่ะ อ่าโซนทางนี้นะคะจะเป็นโซนสินค้าโอท็อปค่ะ
โอท็อป
อ่าขายสินค้าอ่าจำหน่ายสินค้าที่เป็นสินค้าโอท็อปนะคะในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เน้นๆเลยใช่ไหมว่าจังหวัดร้อยเอ็ด
เน้นเน้นเน้นเลยค่ะก็คืออ่าอันดับแรกเลยเนาะเราก็จะเป็นข้าว อันนี้ห้ากิโลกรัม
ห้ากิโลกรัมทุ่งกุลาร้อยเอ็ดนะฮะเน้นๆ
อ่า ใช่ค่ะเน้นๆเลยค่ะตัวนี้นะคะ
อืม อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าตัวนี้สองร้อยห้าสิบค่ะห้ากิโล
มีข้าวเหนียวหรือว่าข้าวข้าวข้าวเจ้าอย่างเดียว
อ่า เป็นข้าวเจ้าอย่างเดียวเป็นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้อยเอ็ดเราเลยจ้ะ
ข้าวเจ้าอย่างเดียว อันนี้เพราะว่าเป็นโอท็อปแล้วแล้วต่อไปข้างบนล่ะครับ
อ่า ตัวนี้แต่ว่าสินค้าสินค้าบางสินค้าบางอย่างที่อยู่ในโซนโอท็อปนี่ก็คือจะมีเป็นเหมือนลูกค้ามาฝากขายก็มี
อืมของ ของจังหวัดอื่นก็มี
ค่ะใช่ค่ะอ่า
ครับอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น coffee
ใช่ค่ะตัวนี้ก็เป็นกาแฟชุมพร
อ๋อนี่มาไกลจากชุมพร
อันนี้มาไกลเลยค่ะอันนี้มาไกลเลย
Coffee Farm
ค่ะ
สูตรปานกลางมีสูตรด้วยนะสูตรเข้มพิเศษ
มีสูตรปานกลางใช่ค่ะ
สูตรต้นตำรับมาจากจังหวัดชุมพร
ค่ะ ค่ะ
โอ้เรียกว่ารวมมาเยอะไปทางนี้กันต่อดีกว่าไอ้ที่เป็นน้ำน้ำมีอะไรฮะ
อ่า อันนี้เป็นน้ำผึ้งค่ะ
น้ำผึ้งเหรอ
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
นัดดนัยฟาร์มผึ้ง
ใช่น้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อัน
น้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้จากที่ไหนเนี่ย
อันนี้จากจังหวัดร้อยเอ็ดเรา
จริงเหรอ
เลยใช่แล้วปทุมรัฐ
อุ๊
ใช่
เฮ้ยเราทำ packaging ได้สวยขนาดนี้เชียว
สวยมาก
อ๋อบ้านโพน้อยนะครับจะอำเภอปทุมรัฐเป็นน้ำผึ้งสดเพื่อบำรุงสุขภาพเป็นขวดใหญ่ก็มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีหลายมีหลายไซส์มีหลายขนาดนะคะ
เออ นี่อันนี้ขวดเล็กสุด
ค่ะเล็กสุด
อ๋อนะฮะใครที่แบบว่าอยากมีเป็นยาอายุวัฒนะนะฮะบำรุงร่างกายให้พลังงานดื่มแล้วสดชื่นมาซื้อได้ที่นี่เลยนะฮะอย่างข้างบนก็เป็นถั่วปานทอง
ใช่ ค่ะ ถั่วปานทองค่ะ
โอ้โห
อันนี้สินค้าโอท็อปห้าดาวเลยตัวนี้
ของที่ไหนเอ่ย
อันอันนี้จะเป็นอำเภอจังหาร
อ่ะจังหาร
จังหารเลยค่ะตัวนี้
คือจริงๆถ้าหลายคนเนี่ยนะฮะเอ่อไม่รู้จักสินค้าโอท็อปในร้อยเอ็ดอย่างตัวผมเองผมไม่รู้นะว่าร้อยเอ็ดสามารถทำผลิตภัณฑ์แบบนี้ออกมาได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ไม่ต่างจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นบริษัทใหญ่ๆทำ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็จากอำเภอจังหาร
ค่ะอำเภอจังหาร
เฮ้ยใกล้ๆร้อยเอ็ดสิบกิโลออกไปนี่เองนี่มะพร้าวแห้ง
ค่ะ
โอ้โห อร่อยทั้งนั้นแล้วข้างบนอะไรครับเนี่ยสาหร่ายทอด
อาสาหร่ายทอด เด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบ
อือหือนะฮะมีอย.ทุกอย่างครบครัน
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ <laughs> ต้องเรียกอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
อ่ะยังไม่ยังแคบหมู
แคบหมูไร้มันค่ะ
นี่นี่น่าจะมีน้ำพริกหนุ่มด้วย
ใช่ไหมคะ
คงจะเข้าเดี๋ยวต้องให้เป็นการบ้านพี่พี่ตุ๋ยว่าเฮ้ยรอบหน้าเราต้องมีแบบน้ำพริกอ่องพริกหนุ่มอะไรเงี้ยมาขายเฮ้ยคนบ้านเราก็ทำได้เนาะเนาะนะฮะติดต่อมาลงอะไรเงี้ยแต่นี่เนยสดครับแบรนด์เนยสด
ต้องต้องมี ค่ะ ใช่ไหม อ่า ค่ะ เนยสดเราเอง ค่ะ
นะครับ
คุกกี้เนยสดค่ะตัวนี้
คุกกี้เนยสดขนมของฝากเมืองร้อยเอ็ดจากเนยสดปาร์ค
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นแบรนด์ของของทางร้านเองด้วย
ค่ะเป็นของทางร้าน
นะฮะข้าวตังหมูยอ
อ่า
นี่น้ำพริกเผาเอ่อข้าวตังหน้าหมูเราก็ครบเลยอย่างขนมเล็กๆน้อยๆพวกนี้อุ้มขนมไทยๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ขนมผิง
นี่ขนมไทยๆชิ้นนี้เนี่ยฮะกล่องนี้ก็แปดสิบบาท
ตัวนี้อร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ
อืมอย่างถ้าเราไปต่างจังหวัดอย่างโคราชหรือที่ไหนเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าศูนย์ขายของฝากเนาะ
ค่ะค่ะ
บ้านเราร้อยเอ็ดเนี่ยนะฮะก็มีที่นี่
ค่ะ
น่าจะเป็นที่ที่ น่าจะเป็นที่แรกๆที่นำของฝากเยอะๆแบบนี้มามาให้ได้เลือกซื้อ
ค่ะ
มีเป็นแลนด์มาร์คใหม่ๆที่มีร้านอาหารเป็นแหล่งท่องเที่ยวสวยๆให้ถ่ายรูปกัน
ค่ะ ค่ะ
แน่นะฮะครบ อย่างนี้อันนี้ต้องของละเอียดแน่นอนเลย
ใช่อันนี้ผ้าไหมเลยค่ะ
ผ้าไหมนี่มีขายถ้าผืนหนึ่งเนี่ยขายเท่าไหร่
อันนี้เขาก็จะมีราคา ราคาติดไว้ให้เลย ผืนนี้ก็ประมาณสามสี่พันนี่แหละค่ะถ้าถ้าคือตัดเป็นชุดได้เลยอ่า
อืม เป็นไหมแท้
เป็นไหมแท้ค่ะ
คือเป็นผลิตภัณฑ์ของของคนร้อยเอ็ดเรา
ใช่ค่ะอืม
อ๋อเอาเอาไว้ขายให้ลูกค้าที่ที่ว่าอยากจะมาซื้อเอาไปทำเป็นชุดเป็นชุดอะไรก็ได้เอาไปตัดไปเลย
ค่ะใช่ ค่ะใช่อืมใช่
อืมนะฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าอันนี้อันนี้ยิ่งของละเอียดเราเลย
อันนี้สบายปะ
ผ้าเบี่ยงบุญ
ผ้าผ้า ผ้าผ้าเลยนะ
ผ้าเบี่ยงบุญ
ที่เวลาเขาไปทำงาน
ใช่
เบี่ยงเบี่ยงผ้าอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะตัวนี้
ช่วงบุญเวทนี่ช่วงบุญเวทเห็นบ่อยเออเห็นหลายหลายคนใช้
สวยมากใช่ ใช่ใช่
นะฮะคนเฒ่าคนแก่หรือ
ตัวนี้ก็คือคนละเอียดเราผลิต
ครับพื้นหนึ่งเท่าไหร่พี่
ผืนหนึ่งตัวนี้ก็อ่าราคาเขาก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่งร้อยเอ็ดบาท
ใช่
โอ้โหงานบุญงานไหนนะฮะใครอยากซื้อส่วนราชการไหนนี่อยากได้ก็ให้มาที่นี่กันได้เลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกกระเป๋าพวกอะไรอย่างนี้อุ้ยน้ำอะไรเนี่ยจะใส่
อันนี้จะเป็นน้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าว
บริสุทธิ์
หรือว่าน้ำส้มสายชู
น้ำมันมะพร้าวธรรมชาติ
อ่านะฮะอันนี้ก็เป็นของฝากจากที่อื่นเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะยังมีขนมอีกหลายๆอย่างนะฮะอย่างเสื้อ
ค่ะ อันนี้ที่ขาดไม่ได้ไม่ได้เลยตัวนี้คือเสื้อของเนยสดปาร์คเราเอง
คือ ไปมาแล้วเมืองเกินร้อยนะดูดูดีนะฮะ
อ่าค่ะ แล้วก็จะมี นี่สไตล์แบบนี้
นี่เสื้อเนยสด นี่
อ่าใช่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 
ดูเลยเสื้อเนยสด
อันนี้ก็จะเป็น
มาถึงเนยสดปาร์คนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทตัวนึง
ใช่ค่ะ อันนี้ฉันรักเนยสดปาร์ค
อันนี้อะไรเนี่ย เนยสดปาร์คเฮ้ย
ก็นี่
อ๋ออย่างอย่างอย่างที่ใส่อยู่
พี่จุ๋ยใส่ให้ดู จ้า
อ๋อสวยนะ
ค่ะ
มีสีชมพูสีแดงสีขาวให้เลือกเยอะเลยไซส์ M L S ครบ
ครบค่ะ
อืมขนมอะไรเพียบเลยเอาล่ะมาถึงตรงนี้บ้างดีกว่า ตรงกลางตรงกลางก่อนจะไปมุมนู้นคืออันนี้มันมันเป็นข้าวกล้องที่เขา
ค่ะ มันเป็นข้าวกล้องข้าวกล้องงอกเลยค่ะ
เป็น
อันนี้ก็ของจังหวัดร้อยเอ็ดเรา
เป็นบล็อกสุญญากาศเลย
ใช่สุญญากาศเลย
แน่นเอียด
แน่นเอียดเลย
ถุงถุงแบบนี้เท่าไหร่ครับพี่สองกิโลเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ร้อยแปดสิบบาทแล้วถ้าถุงเล็กอย่างนี้ฮะ
ค่ะ อันนั้นหกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเออทางครอบครัวเล็ก
ค่ะมีหลายไซส์มีหลายไซส์ให้เลือก
อืม นะครับเหมือนถุงใหญ่ตรงนั้นก็ได้ที่เราไป
ใช่ค่ะ
อืมเยี่ยมเลยนะฮะ
ค่ะ
อะไรครับเนี่ยอันนี้พูดที่เป็นคุกกี้เป็นสินค้าขายดีต้องบอกนิดนึงมีมีป้ายบอกลูกค้าซื้อบ่อยถุงละนี้นะแปดสิบบาทอ๋อนะฮะอันนี้
ค่ะอันนี้ ค่ะ ค่ะ
นี่ไส้กรอกอะไรนะ
ใช่ใช่อันนี้จะเป็นกุนเชียง
ของคุณเชียง
ใช่ใช่
เป็นของเนยสดปาร์คเองเลย
ใช่ค่ะ
นี่ฮะแพคเกจจิ้งน่ารักมากร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ
เฮ้ย เพิ่งรู้ว่าเนยสดปาร์คนี่มีแบรนด์ของตัวเอง
ค่ะ
นี่สามสหายข้าวมันปูมันคืออะไรอ่ะข้าวออร์แกนิกเหรอฮะ
ใช่ใช่ข้าวมันปูตัวนี้ออร์แกนิกสุขภาพเลยค่ะตัวนี้
อืม แรม ไม่เคยกินข้าวมันปู นะฮะอันนี้ถ้าบอกว่าใครยังไม่ได้ลองนะลองมาหาซื้อที่นี่เก้าสิบบาทไหมฮะ
ค่ะเก้าสิบบาทเองค่ะตัวนี้
โอ้โหเอาลองไปทำเลยนะฮะซาวหนึ่งครั้งลานดินน้ำออกเราเอาไปหุงโอ้เดี๋ยวไปทางนี้กันต่อดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะทางนี้เลยค่ะตัวนี้ก็จะเป็น สินค้าทานเล่นนะคะตัวนี้ก็จะเป็น
ยอดคุกกี้
คุกกี้สุดยอดคุกกี้ต่างๆค่ะ
อืมขนมนมเนยเอาไปฝากคนที่บ้าน
ทาง ค่ะผลิตภัณฑ์ทางร้านเราจ้ะ ตัวนี้โซนทางนี้ก็จะเป็นซุปเปอร์หมูนะคะ
เฮ้ยหมูหยอง
ใช่
เมื่อกี้เมื่อกี้เราไปอะไรนะไอ้กุนเชียง
กุนเชียง
นี่เรามีหมูหยอง
อ่านกุนเชียงค่ะ
เออเฮ้ยหมูหยองมีสองสี
อันนี้เป็นหมูฝอย
ดูนะครับหมูฝอยสีเข้มๆอันนี้หมูหยองเออแค่ถุงละร้อยยี่สิบบาท
ตระกูลหมูค่ะตระกูลหมูทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ
เป็นสินค้าขายดีนะฮะที่เป็นที่เป็นแบรนด์ของของทางเนยสดปาร์คเอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะส่วนขนมด้านนี้พวกปลาเส้น
ค่ะ
กล้วย มีอะไรอีกขนมไทยๆตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ขนมหน้านวล
ขนมหน้านวลนี่หน้านวลเนี่ย เหมือนพี่ตุ๋ย
ค่ะ
เหมือน <laughs> ตัวนี้ต้องเอาอะไรมาเปรียบเทียบพี่หมดนะ
ใช่ไหมคะ
เป็นนางแบบลองชุดก็เป็นละ
ค่ะ
เออนะ อุ้ยของกินอันนี้ขนมหากินยากหน่อยขนมผิงปะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขนมผิง
นะฮะอันนี้ก็ปลาหมึก
ค่ะปลาหมึก
อืมไม่แพงนะครับที่ถ้าตามไปศูนย์ศูนย์ศูนย์ขายของพวกนี้ตามจังหวัดต่างๆอย่างเมืองท่องเที่ยวอย่างเชียงใหม่ชลบุรีโคราชราคาของก็ไม่ได้ต่างกันกับของของเรานะของเราบางทีจะถูกกว่าด้วย
ไม่แพงค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่านะฮะมีมีให้เลือกกันในขนมพวกนี้
ค่ะ
เยอะแยะมากมายอันนี้กล่องอะไรเนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็คือนี่แหละค่ะตัวนี้ก็คือเป็นสินค้าแบบขึ้นชื่อที่สุดเลยในเนยสดปาร์คเราก็คือเค้กเนยสดค่ะ
เค้กช็อกโกแลต เค้กเนยสดที่นี่นะจะมีแบบว่าเค้กกาแฟเค้กมะพร้าวอ่อนเค้กช็อกโกแลต
ตัวนี้ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะมี
เค้กธัญพืชเค้กส้มเค้กใบเตยเค้กฝอยทองเค้กเนยสด
ใช่ อือฮึ
ซุปเปอร์เค้กมาหาที่นี่นะกล่องนึงแค่หกสิบบาทกล่องแค่นี้
อ่า ค่ะ
เก็บได้นานแค่ไหนครับ
ถ้าถ้าเราใส่ตู้เย็นก็จะอยู่ได้ประมาณเจ็ดวันถ้าไม่ใส่ก็คือสามวันเพราะว่าที่ร้านไม่ไม่ได้ใส่กันบูดกันลา
อ๋อสั่งผลิตจากที่ไหนคะเนี่ย
อ่าค่ะ อ่าผลิตเองค่ะ
ผลิตเองเลย
ผลิตเองเลยทำโรงงานอยู่ข้างหลัง
หลังสถานีตำรวจ
นี่โรงงานเปิดประตูไปตรงเนี้ยเจอเลย
โอ้โอ้เปิดประตูโอ้หลังนี่ ไปไปบอกโรงงานเขาผิดเออเนี่ย
เอ่อทำโรงงานไว้ข้างหลังเดี๋ยวพี่ตุ๋ยพาไปถ่ายดูโรงงานสักซูมหน่อยนึงก็ดีนะคะเออจะ
อ่าเดี๋ยวได้เก็บภาพโรงงานให้ดู
เราเราจะได้รู้ว่าเราผลิตตรงไหน
อันนี้ก็เป็นขนมเปี๊ยะ
อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะ
มีหลายไส้ถั่วชาเขียวเสาวรสเอ้ยรวมรสไส้เผือกไส้ฟักสังขยาอันนี้ก็จากหลังโรงงานอีกเหมือนกัน
มีหลายไส้ อ่า ทำเองผลิตเอง
แกะออกมาปุ๊บ
อันนี้เป็นรวมรสค่ะ
อันนี้รวมรสนะ
รวมให้เลยเผื่อใช่ใช่ใช่ค่ะ
ทุกรสทุกรสที่เราพูดไปเมื่อกี้ อืมจะบอกนะว่าแม้กระทั่งพวกคุกกี้ทุกอย่างก็จากข้างหลังนี้
ถูกต้อง
อืมนะเดี๋ยวมีภาพให้ดูกัน
ผลิตเองค่ะ
อันนี้เป็นเป็นแพ็กเกจจิ้งเป็นเหมือนของขวัญเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นของแบรนด์เนยสดหมดเลย
แบรนด์เนยสดหมดเลยค่ะ
น่ารักมากครับ
คุกกี้เนยสดอร่อยมากค่ะ
เอาไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่เด็กๆเพื่อนๆทานกับกาแฟเป็นอาหารเช้าของทานเล่น
ได้ ค่ะ ค่ะ
ได้หมดเลยฮะน่าทานมาก
อันนี้เป็นคุกกี้ choc chip นะคะช็อกโกแลตค่ะ
อืมโอ้ยครบ สุดๆมีขนมเค้กมีอะไรแบบนี้เนี่ยมันขาดไม่ได้มันต้องมีกาแฟ
ค่ะ ใช่ใช่
นะฮะ
แต่ก่อนแต่ก่อนที่เราจะไปโซนกาแฟแวะวุ้นก่อน
เอามีวุ้นอีกเหรอ
มีวุ้นมีวุ้นมีวุ้น
เปิดบึ้ม
อ่า อันนี้เป็นวุ้นค่ะอันนี้เป็นรวมมิตรนะคะ
โอ้
วุ้นมะพร้าวอ่อนสังขยาช็อกโกแลตชาเย็นชาเขียวค่ะ มีหลายรสค่ะ
อันนี้วุ้นมะพร้าวอ่อนนะครับ
มะพร้าวอ่อนค่ะ
ฮะ
ตัวนี้จะเป็นลูกตาลถ้าเป็นลูกตาลจะมีเนื้อลูกตาลใส่ให้ด้วย
โอ้มีมีลูกตาลด้วย
ใช่
วุ้นลูกตาลไม่เคยกิน
ค่ะ
นี่นะฮะ คัสตาร์ดเค้ก
เค้กคัสตาร์ดเค้ก
เป็นคัสตาร์ดนะฮะ แช่เย็นๆไว้ คือซื้อปุ๊บทานเย็นปั๊บเลย
ค่ะ
อืมมีพวกแบบเค้กสตรอเบอรี่
ค่ะ
เค้กอัลมอนด์
ค่ะ
ตัวคัสตาร์ดอย่างอื่นแล้วก็ choc ball ด้านล่าง
ถูกต้อง
เยอะแล้วนี่อะไรเนี่ย
มาทางนี้ก็จะเป็นเค้กวันเกิดก็รับทำค่ะ
เค้กวันเกิดเหรอ เปิดเลยปึ้ม
เปิดเลยค่ะ ถูกต้อง
อ๋อไอ้พวกนี้เอารอไว้ทำเขียนหน้าหรือเปล่าวะเนี่ย
เขียนหน้าได้ค่ะ
เขียนหน้าได้ใช่ไหมฮะปอนด์หนึ่งเท่าไหร่ครับพี่ตุ๋ย
ค่ะ ปอนด์หนึ่งถ้าเป็นหน้าแยมก็คือจะตกปอนด์ละร้อยหกสิบบาทนะคะอันนี้จะเป็นครึ่งปอนด์ร้อยสามสิบบาท
อันนี้อันนี้ปอนด์หนึ่งเหรอ
อันนี้สองปอนด์ค่ะสามร้อยยี่สิบ
อ๋อปอนด์หนึ่ง นี่คือปอนด์หนึ่ง
อันนี้ปอนด์หนึ่งช็อกโกแลตสองร้อยห้าสิบอ่าถ้าถ้าเป็นช็อกโกแลตจะราคาแพงขึ้นมาหน่อยนึงจะ
อืมจะลองให้กล้องดูใกล้ๆอันนี้
โอเค อันนี้หนึ่งปอนด์
หนึ่งปอนด์ร้อยเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบ
อ๋อข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลต
ใช่เป็นช็อกโกแลต
ก็เลยแพงขึ้นหน่อยแต่ถ้าราคาปกติอยู่ที่
แพงขึ้นหน่อยนึง ร้อยหกสิบบาท
ร้อยหกสิบบาทมาตรฐานราคาร้านข้างนอกเลยนะ
ใช่ตัวนี้ครึ่งปอนด์ร้อยสามสิบบาทค่ะ
เออ หนึ่งร้อยสามสิบใครที่ยังมองหาแบบว่าไอ้เค้กวันเกิดที่แบบว่าไม่อยากมาซื้อที่เนยสดปาร์คอ่ะเออราคามาตรฐานเขากับร้านข้างนอก
ใช่ค่ะ
เออรสชาติทำเองเหมือนกัน
ทำเองค่ะ
จากด้านหลัง
ค่ะ
<laughs> มี
ใหม่สดทุกวันค่ะ
มีโรงงานทำด้านหลัง
ค่ะ
เอ้ยครบครบครบ
ครบครบคันทีนี้เถิบมาทางนี้หน่อยนึงตัวนี้เป็นไอศครีมค่ะไอศครีม soft serve นะคะจ้ะ
มีตัวอย่างไหม
มีตัวอย่างค่ะพี่ต้อย
ครับพี่ต่อยเชิญเลย
ค่ะ เชิญเลยค่ะ ทางร้านเราก็จะเป็นมีวานิลาแล้วก็ช็อกโกแลตแล้วก็เป็น two-tone ค่ะ อันนี้เพิ่งลงเพิ่งลงเครื่องเพิ่งลงได้เมื่อวานนี้เอง
แล้วอุปกรณ์วัตถุดิบการผลิตมาจากไหนครับ
อ่าวัตถุดิบของเราก็คือจะใช้นมสด
ครับ
นมสดเลยอ่าทานแล้วเหมือนจะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่เออ
โอ้โห
แต่ทีนี้พอดีพี่ตุ๋ยจะทำร้านข้างนอก ช่วงนี้ก็เลยรอตกแต่งร้านอยู่พี่ตุ๋ยก็เลยเอามาเสริมในตัว center เราค่ะ
อื ม
โอเค
อันนี้คือตัว two-tone
two-tone ค่ะ น้องต้นจัดการเลยค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้สิบห้าบาทค่ะ
อย่าลืมนะว่าที่เนสปาร์คก็มีแบบนี้ขายด้วย
ค่ะสิบห้าบาทค่ะ
เราจะไปกินแบรนด์ที่อื่นไม่ต้องกินที่นี่แล้วเอา
ค่ะ อืม
อร่อยไปอะ
อ่าอร่อย
เนาะ มาถึงตรงนี้เหมือนที่เราบอกไว้ครับพี่ตุ๋ย
ค่ะ
อันนี้คือเราจะมีในส่วนของเมนูพวกกาแฟ
ค่ะ
ร้อนเย็นเมนูปั่น
ค่ะ
อืมนะฮะซึ่งโอ้โหทุกคนยืนเรียง
อ่า
แต่งตัวน่ารักมาก
น่ารักมาก
คือเมนูที่นี่อยากที่ว่ามันมีทั้งร้อนทั้งเย็นช่วยแนะนำของที่มันร้อนๆลูกค้าชอบสั่งอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นร้อนๆเป็นเป็นกาแฟไหมคะ
ครับลูกค้าชอบสั่งอะไร
อ่า ถ้าถ้าถ้าเป็นกาแฟ ร้อนส่วนมากลูกค้าก็จะทานเป็นมอคค่าร้อน
มอคค่าร้อน
อ่า โชว์หน่อยไหม
มอคค่าร้อน
มอคค่าร้อนโชว์หน่อยค่ะ
จัดมาเลยครับเอาแบบร้อนๆมาเลยแล้วก็ของเย็นๆสักหน่อยดีกว่าที่ลูกค้าชอบสั่งเลยพี่
ค่ะ ของเย็น
ที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นชาเขียวนมสดเย็น
ๆอ่า
ชาเขียวนมสดเย็น
ค่ะ
อืมนะฮะจัดมาอีกหนึ่งแก้ว
จัดมาเลยค่ะ
นะฮะเราจะดูหน้าตาว่าลูกค้าชอบมาสั่งที่นี่มีอะไรบ้างคือจะบอกว่าตอนนี้มันเป็นหน้าร้อน แต่มาทานที่นี่ข้างใน
เย็นมาก
เย็น นะฮะของเย็นๆอย่างผมมีไอติมก็มีกาแฟเย็นก็มีจะร้อนแค่ไหนก็อากาศเย็นเพราะที่นี่ติดแอร์
ค่ะ
<laughs> สรุปง่ายดีไหมพี่ตุ๋ย
ง่ายมาก
เออเนี่ยพูดถึงในตัวเค้กเองถ้าเราจะมาทานเนี่ยเราก็มีแบ่งขายเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้กันดีกว่า
ค่ะ
นี่
ถ้าถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเหมือนแบบว่า
อ่า
ทานทานที่ทานในร้านนะคะเราก็จะแบบใส่ตู้ตัวนี้ก็คือลูกค้าสั่งก็คือเสิร์ฟทานที่ร้านได้เลยค่ะ
ครับ อืม ทานที่ร้านได้เลยว่าจะเป็นเค้กแบบไหนอย่างที่เราดูในตู้มีขายแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่มีขายแบบนี้ด้วยมีซื้อกลับกลับบ้านทานนี่
ครับ
ได้หมดมีบริการทุกอย่างเลยค่ะ
ชิ้นหนึ่งก็แค่มีราคาหลากหลายราคาเนาะ
อ่า ค่ะสี่สิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้าหกสิบห้า
ห้าสิบห้าหกสิบห้าค่ะราคาประมาณนี้ชิ้นใหญ่
นะฮะ แต่ ผมบอกนิดนึงว่า เค้กของพี่ชิ้นใหญ่กว่าร้านข้างนอก
นี่
ไอ้จริงๆใหญ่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 เออใหญ่ใหญ่มากนะฮะแล้วก็มีของฝากของอะไรที่อยู่นี่เหมือนเดิม
ชิ้นใหญ่มากทานไม่หมดค่ะ ค่ะ ใช่ก็จะมีพายไส้ต่างๆค่ะ
อืม
ค่ะพายไส้สับปะรดชาเขียวค่ะไส้ถั่ว
อือหือเอางี้
ค่ะ สินค้าเยอะแยะมากมาย
พี่ตุ๋ยเดี๋ยวอีกสักแป๊บเนี่ยนะฮะเดี๋ยวไปนั่งคุยกับพี่ตุ๋ยกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของบริการทุกอย่างแล้วก็ส่งท้ายกันอีกแป๊บหนึ่งนะตอนนี้เดี๋ยวเอากาแฟไปตั้งรอคุณครับตามต่อครับ
ค่ะ ค่ะ